ค่ะ สวัสดีค่ะ TT MUTELU Channel นะคะ วันนี้ก็ มาเราเรามางานศพนะคะ มาในนามของ รัตนห้านะคะ ของพุทธวจนะตำบลคำพะอุงนะคะ ซึ่งนำทีมโดย กลุ่ม ซี จี ก็คือ ซี จี ก็คือ Caregiver นะคะ ซึ่งแปลว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งวันนี้ในพื้นที่ตำบลคำพะอุงของเรามีมีผู้สูงอายุเสียชีวิตนะคะ ก็เลย ทางทีมงานเรานะคะ ก็เลยได้นำน้ำมาช่วยในงานฌาปนกิจศพนะคะ แล้วก็จุดประสงค์หลักของงานรัตนห้ารัตนห้าของของพุทธวจนะนะคะ ซึ่งก็คือ บุคคลที่หาได้ยาก ห้ากลุ่มนะคะของของรัตนห้าซึ่งเป็นผู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระศาสดา ซึ่งผู้ผู้เข้าปฏิบัติตรงนี้จะทราบดีนะคะ เราก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ วันนี้เราได้นำน้ำมาช่วยแล้วก็ นำวิทยุธรรมะซึ่งเป็นซึ่งในวิทยุธรรมะนี้ก็จะบรรจุหลักธรรมคำสอนของพระศาสดา ซึ่งมีบรรจุในพระไตรปิฎก ที่พวกเรา เห็นในตู้พระไตรปิฎกแต่พวกเราไม่เคยเปิดอ่านนะคะ แต่วันนี้ได้ได้นำหลักธรรมคำสอนทางกลุ่มเรานะคะ ได้บรรจุลงไป วิทยุเล็ก ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ในในพระสูตร บัญญัติไว้ชัดเจนว่า ใครก็ตามที่ได้ฟังหรือได้สดับธรรมะของพระศาสดาที่ได้มาตรงนี้ที่เราบรรจุลงตรงนี้นะคะ เชื่อว่า พระพุทธเจ้านะคะ พระศาสดาของเรารับรองว่า ดวงจิตนั้นนะคะจะจะหลุดพ้นจะหลุด หลุดพ้นจากสังโยชน์ห้าก็คือหลุดจากภูมิสามภพล่างก็คือ อ่านรก สัตว์เดรัจฉานและ อ่าเปรตวิสัยคือสามภูมินี้ไม่ไม่ต้องตกลงไปเลย ก็คืออยู่ได้แค่ภพ คือถ้าได้สดับก็คือขึ้นสุทาวาสภูมิ ก็คือชั้นของสวรรค์ชั้นสุทาวาสนะคะ ซึ่งจะอยู่ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในสุทาวาสก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเราค่อยศึกษารายละเอียดอีกทีนึงนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศของ อ่าการมอบน้ำนะคะ ซึ่ง ทีมของประธานกลุ่มรัตนห้านะคะของพุทธวจนะตำบลคำพะอุงก็คือคุณพี่หมวดประยูรบุญเหมาะนะคะ ร้อยตำรวจโทประยูรบุญเหมาะนะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มรัตนห้านะคะ ซึ่งเราเดินงานด้วย การสร้างบุญการสงเคราะห์สัตตานังนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นศัพท์ในในทางพุทธวจนะนะคะ เป็นการสงเคราะห์เพื่อให้เขาไปอยู่ในที่ที่ดีนะคะ อันนี้ซึ่งเราทำมาเยอะแล้วในพื้นที่ตำบลคำพะอุงนะคะ ประมาณสาม สามปีกว่าๆได้ประมาณพันกว่าศพแล้วนะคะ คือทุกศพที่ได้ฟังก็คือ ในในในพระสูตรนะคะรับรองว่า ทุกศพที่ได้ฟังธรรมะถึงแม้จะเสียชีวิตแล้ว นะคะศพจะผ่องผ่องก็คือจะเหลืองเหมือนเหมือนทาขมิ้นเลยนะคะแล้วก็ศพจะไม่แข็งไม่ดำ นะคะอันนี้ก็คือที่เราทำมาพันกว่าศพเนี่ย จะจะรอดอยู่ประมาณ สองถึงสาม ศพ ที่รอดที่ไม่ได้เพราะว่าญาติเขาไม่ให้ฟัง ญาติเขาเอาวิทยุตรงนี้หนีแต่ทุกศพที่ได้ฟังไม่มีศพไหนไม่ได้ นะคะฉะนั้นเราถึงเดินเพราะว่าเราเชื่อว่าในสิ่งที่เราทำนะคะเราได้ช่วย เพราะว่าเราเห็นเป็นเชิงประจักษ์มาตลอดคือศพที่ไม่ได้ฟังก็คือจะแข็งจะดำ นะคะแต่ถ้าทุกศพที่ได้ฟังได้สดับธรรมะตรงนี้ก็คือ อ่าศพนั้นจะผ่องและจะนิ่มเหมือนคนนอนหลับเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์กันต่อไปอีกอันนี้ก็คือทีมงานรัตนห้าทุกท่านนะคะที่ใส่เสื้อสีขาวจริงๆแล้วทีมของเรามีประมาณสามสิบ สามสิบสามท่านนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาได้แค่นี้นะคะเนื่องจากว่ามามาแบบฉุกเฉิน ไม่เฉพาะงานศพนะคะงานเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยระยะสุดท้ายเราก็ลงเหมือนกันเอาวิทยุธรรมะฟังได้ทั้งคนเป็นและคนตายนะคะ ก็จะมีอนุสาสนีย์ปาฏิหาริย์ค่ะเดี๋ยวเชิญดูบรรยากาศรอบๆของงานนะคะค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ประธานเชิญเชิญ รัตนห้าทุกท่านนะคะแล้วก็เชิญเจ้าภาพรับวิทยุ แล้วก็รับน้ำด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ด้านนี้ค่ะ ซอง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 มีมีซองบ่คือค่ะแม่ มีซองขาวบ่ เอาเอาเงินไปใส่ไหนก่อน เอาเก็บกองเงินหนูดิ ไปสิทายให้เฮาอีก อันยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะยับเข้ามาใกล้ๆ อันซี่อันรัตนาหาเฮาเข้ามาเข้าแถวเลยค่ะเฮ็ดแสกเอาก็ได้นะคะ ซับวางเอาคือแสกเข้าระหว่างกลางจังซี่นะคะให้ให้เห็นหน้ากันทุกคนค่ะ ไผสิถ่ายให้อีกบ่มีผู้ใดถ่ายรูปเป็นบ่อยู่นำ
ครับ
เอา ผู้ใดสิถ่ายรูปให้เนาะ <laughs> แม่ถ่ายเป็นบ่โอ้ยจะเป็นสิย้านคักเนาะย้านกล้องเนาะ
ใจมันเป็นยาคนละคนละไทย
มาพี่เอา
ไทยก่อน
มาป้ามาถ่ายรูป
วิทยุนี้เปิดตอนไหนเนี่ย
ก็เปิดเลยค่ะหลังจากนี้ก็เปิดเลย
เรามีที่เสียบถ่านตลอดเปิดตลอดงานเลยเหรอ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูพิธี ความเชื่อในสายนี้นะครับ
จับเลยค่ะ นั่งเข่าไหมคะ นั่งเข่า ฮือบ่มีฮือบ่มีเขา <laughs> จับน้ำเพิ่นนั่นนี่ค่ะบ่แม่นจับนี่แม่ เออเอาเอานั่งเข่าเดียวก็ได้ จ้ะ พี่แอนสอนวิธีเปิด ให้ญาติเพื่อนด้วยเลยค่ะ จ้ะถ่ายเลยค่ะพี่ แบตเบิร์ดมั้งค่ะ ได้ยินป่ะ
เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้เอาไว้เสียงดังก็ได้ เปิดอยู่ข้างหัวไปเลยเปิดตลอด เสียบไปเลย เสียบ แสดงว่าแบตหมด
ต้องไปเสียบพี่
อ่ะเครื่องเครื่องนี้ใช้มากี่เที่ยวอะ
มันมันเครื่องเครื่องที่เราใช้ตอนนี้เครื่องที่ลงที่พื้นที่ตำบลคำพะอุงเนี่ย ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เครื่องนะคะซึ่งเราไม่ได้เอามาให้ฟังเฉพาะศพ เราเอาให้คนไข้ปกติ ผู้ป่วยระยะสุดท้าย ผู้เฒ่าไหมค่ะผู้เฒ่าที่แบบติดบ้านติดเตียงที่บ่ได้ไปไสมาไสคนที่เพิ่นอยากฟังธรรมะ บ่แม่นลัทธิอีหยังใดๆทั้งสิ้นเป็นศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเนื้อแท้แก่นแท้ของศาสนาพุทธแค่เฮาเปิดใจฟังซื่อๆเด้อค่ะเฮาสิได้รู้ว่า เอาเอามาให้พ่อใหญ่อันผู้ป่วยส่วนมากผู้ป่วยติดเตียงเฮาสิเอาไปให้
พี่พี่หมวดครับ เป็นเป็นตำรวจยศอะไรครับก่อนเกษียณ
กับซุ่มเอ่ออัมพาตมะเร็งระยะสุดท้ายอีหยังสิแม่ค่ะที่หูมือสิตายไหม
ร้อยโทอะไรครับ ร้อย ร้อยตำรวจโทไปยูนบุญหมอครับ
ก็คือคันผู้ใดเพิ่นฟังแล้วเพิ่นเข้าใจตั้งแต่เพิ่นบ่ทันตายนี่
พี่หมวดครับ ฟังธรรมพุทธวจนะแล้วดีตรงไหนครับศพ
หมู่นี่แฮงพองคักกว่าหมู่ ตายแล้วจังได้ฟัง
จากประสบการณ์ที่พี่หมวด
ก็คือตามที่เฮ็ดมานี่พันกว่าศพนี่เนาะค่ะบ่แม่นเฉพาะในตำบลคำพูอุงแต่ว่าตำบลใกล้เคียงก็ก็ไปเฮ็ดซอยคือ
ไปสัมผัสในพื้นที่เองครับ
คือคือฟังตัวนี้มันมีมีมีพระสูตรรองรับนะครับ
กันค่ะคันเพิ่นเอิ้นก็ ก็ลงคือกันนะคะ
พระคณสูตร
แต่ว่าเฮาสิให้คำพูอุงนี่ให้ได้
คือได้ฟังแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เยอะที่สุด
ก่อนตายหรือหลังตาย
ก็คือตำบลคำพูอุงนี่โชคดีว่าซั่นเถาะค่ะ
จะผิวพรรณจะผ่อง แล้วก็เหลือง
เพราะว่าเฮาบ่ได้ทำลายพิธีกรรมอีหยังของทางเฮาใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งผมลงลงไปพิสูจน์ ประมาณพันกว่าศพกับหมอ
แต่ว่าแค่มาเพิ่มมาส่งไปในทางที่ดีแม่นบ่ค่ะ
ไปด้วยกันครับ ไปด้วยกันตลอด และก็ได้พิสูจน์มาตลอด
จำหนูได้ไปหั่น
ถ้าถ้าศพไหนที่คัดง้างก็
สิเอาไปให้ สิเอามาให้ยุ่นตัว
มันก็เน่ามันธรรมดา แต่ถ้าศพไหนที่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่ จะผิวผ่อง แล้วก็นิ่ม ตัวเหลือง
เก็บ
เพราะว่ามันมีมีพระสูตรรองรับคือพระคณสูตร
จ้ะเสร็จแล้วค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยมพระคุณสูตรตอนตอนอาพาธนะครับ หลังจากพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมพระคุณสูตรเสร็จแล้ว
อ๋อสิเอาไปตัวใส่เฮือนนี่พออยู่ใส่
พระพุทธเจ้า กลับไปที่พักพระคุณสูตร
เอาเป็นหยังคือไปนอนนะ
ทำกาละสิตาย เวลาตายพระคุณสูตรนึงก็ผิวผ่อง
สิไปเฝ้างัวนะ สิ
ทำไมถึงผิวผ่องเพราะว่าพระพุทธสูตรนี้ ท่าน ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ก็คือ ไม่มีอันนี้ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำกับผิวผ่อง
เสียบเลย
ซึ่งคือต้องต้องไปศึกษากับพระพระคุณสูตร ซึ่งมันมีอยู่ในในพระไตรปิฎก ของของเราซึ่งจริงๆคือพระไตรปิฎกของ ฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดคือ พระไตรปิฎกสยามรัฐ
ครับ
ที่รัชกาลที่ห้าแปลเป็นภาษาไทย
พี่หมวดมาทำงานตรงนี้มา
อีพออีพอไว้จักหนูได้เห็นปะ
ครับ
มาสามปีแล้วครับคล้อง
โอ๊ย
มาคล้องกับหมอครับ
บ้านสิไว้จักก็
ครับ สามปีแล้ว
สามปีแล้ว
ครับ
ได้ข่าวว่าพี่หมวด
เราอยู่บ้านเราได้พอเราอันพาอันใส่เลือด
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็คือคือเราเราเราใช้
เราพาใส่เลือดได้ บ่มีผู้อยู่ค่ะปล่อยเลย
คุณธรรมของพระพุทธเจ้า
ครับ
แบบเหมือนว่าพึ่ง
ปล่อยเลยเราเศร้านอนหน้าล่ะ
พึ่งธรรมพึ่งพึ่งพึ่งตนพึ่งธรรม
ขายเบิดแล้ว
ครับ
คือเราเรา
พอดีน้องสาวเราหัวแตะเสียเราป่วย
เรารักษาศีลห้าด้วย
ครับ
น้องสาวหล่าเสียบาง
คือศรัทธา ศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาพระ
พอไปพาอันใส่เลือดลูกสาว
พระธรรมพระสงฆ์แล้วก็
ครับ
หล่าเสียค่ะ
ศีลห้าบริบูรณ์
ครับ
แล้วก็ไปเอาเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไปเปิดในร้าน
แม่นค่ะ ได้วัง
ครับ
มันก็ค่อยๆเกิดอานิสงส์ก่อน
สิพ่อสิทำบุญร้อยวันวันที่สิบนี่ค่ะสิฮอด
จริงๆแล้วผมผมก่อนผมจะ
เราเป็นมะเร็ง
ผอมดำ ผอมดำนะหลังจากผมมาศึกษาพุทธวจนะแล้วนี่ โรค
หน้าตาดีเหรอ
ตายวัน
มันมันก็มันก็อ้วนขึ้น
วันที่ห้ากุมภาค่ะ
สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง
ครับ
ก็จังว่าเอาได้เบิ่งกันอยู่สองเดือนนี่แหละค่ะ
แล้วก็ สภาพจิตก็ดี
กลับไปเราก็แข็งแรงดี
แต่ก่อนผมนี่มันเป็นคนคนเครียด เครียดแล้ว เอ
บ่มีผู้นอนค่ะเดี๋ยวนี้ปล่อยไว้เที่ยวไปเบิ่งเอาเที่ยวไปเอาอันนั้นไปให้อัน
พูดยากมันมันเคยเป็นโรคประสาทมาก่อน ครับแต่เลย หลังจากมาศึกษาธรรมะเอาเอาธรรมะบำบัด
เที่ยวเอาอันแนวกินไปให้ไก่ให้หยังเอาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเอา บ่มีแล้วค่ะ
มันมันเราทำความเข้าใจ
ญาติ
ทำยังไง
ก็คือให้เขาเข้าใจว่านี่เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้า
ฟักมากก็จำได้นะ
ซึ่งซึ่งเป็นธรรมที่ถูกปิดมานานแล้ว
จ้ะ
เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเปิด
ค่ะ
ให้คนฟัง คนคน คนเป็นก็ฟังได้คนตายก็ฟังได้นั่นคือพระพุทธเจ้ารับรองไม่ใช่ผมรับรองนะ พระพุทธเจ้ารับรองว่าที่ที่อ้างพระคุณสูตรนั่นแหละ
ฮอดหน้าแล้วพ่อจ้ะ
พระคุณสูตรที่พระพุทธเจ้ารับรองว่า
ฮอดหน้าอาดลาดพุ่นแล้วค่ะ
เมื่อก่อนทำกาละหรือหลังทำกาละได้ฟังธรรมของพระศาสดาแล้ว ผิวจะผ่อง
หนูไหว้ศพยายก่อน
แล้วก็นิ่มผิวเหลืองนิ่ม
มาอันมาเบิ่งแต่พ่อใหญ่แล้วมีแต่คิดว่าพ่อใหญ่ตายเด้ยัน
นะครับ
บาดนี้น่ะคิดว่าบ่แม่นยายเด้ยัน
การฟัง
คิดแต่ว่าพ่อใหญ่
มีการสั่งเสียไว้ก่อน
เอายายคือบ่มารับของแหม
ก็ก็มีบางบางศพก็มีบางบางศพก็ไม่มี คือคือมาก็มาชี้แจงให้ญาติเขาเข้าใจ
คือจังสิคือจังเป็นพ่อใหญ่อยู่บ่เซานี่ล่ะ
ถ้าญาติเขารับได้ก็คือคือเอาให้ฟังถ้าถ้าญาติไม่รับก็ไม่ให้ฟัง
เราเปิดไว้เสียง
เออคนคิดฮอดเพิ่นละ
ครับแค่นี้แหละครับ
เปิดเปิดให้ฟังครับ
ไปอยู่นำกันคือใดบุ
ครับ ไม่ต้องมาก
ไม่ต้องมาก
เดี๋ยวเขาเขาได้รับเองคือเพราะว่าสัตตนางตัวตัวที่ยึดติดขันธ์ห้าเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวยึดติด เขายังไม่ไป
คือหลังจากคนตายแล้วเนี่ยทางพุทธวจนะเขายังเชื่อว่าวิญญาณยังยังอยู่ใน
ครับนี่คือคือถ้าถ้าจริงๆแล้วไม่ใช่วิญญาณเป็นตัวสัตตนางตัวยึดติด
ตัวยึดติด
เพราะอวิชชาไม่มีเพราะเขายึดติดติดติดในรูปคือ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 ร่างกายเรา ในรูปในรูปเวทนาสัญญาสังขารก็ติดยึดติดอยู่นี่เป็นตัวของเขาเขายังไปไม่ได้ หลังจากเขาฟังธรรมแล้วปุ๊บ เขาได้รับฟังปุ๊บเขาก็ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ปุ๊บ แล้วเขาก็
ซี่จีฝ่าวน้ำลูกนะ
ขึ้นไปในชั้นสุทธาวาสอย่างหมอพูดนั่นแหละชั้นสุทธาวาส จะคือละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ครับ
ครับ
นั่นคือคือเป็นคำของพระศาสดา
ครับ นี่นะครับคือความตั้งใจของกลุ่มรัตนะห้ารัตนะ
ครับ ห้าครับ
ครับผม
ซึ่งนำธรรมที่ถูกปิด
ครับ
มามาเปิดนะครับคำของพระพุทธเจ้าคือพุทธวจนะพุทธวจนะคือชื่อของพพุทธเจ้าวจนะคือวลีคำพูดหรือคำพูดจากพระโอษฐ์
ครับผม
ของพระพุทธเจ้า
นี่นะครับเป็นใครใครหลายคนเคยผ่านที่การพิสูจน์มาแล้วนะครับอย่างพี่หมวดนี่ก็สวดเป็นพันศพ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็ ใครจะมาศึกษากลุ่มผู้วัฒนะนะครับก็ลองมาศึกษาดูนะครับ
พี่กองไปจับวิทยุนะคะ
เผื่อจะมีธรรมะดีๆกลับไปนะครับ
เราเรา search เข้าไปในเลยพิมพ์พุทธวจนะนี่ก็
อันทีมงานเข้าไปจับวิทยุนะคะ